สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอรายงานความก้าวหน้าหนึ่งนะครับผม ชื่อโครงงานชื่อบ่อเลี้ยงปลาชะโอน แบบครัวเรือนนะครับ ควบคุมด้วยระบบสมาร์ทโฟน อันนี้รายชื่อผู้จัดทำโครงงานนะครับ ที่ปรึกษาโครงงานนะครับผมนายปฏิภาณบุรตะครับผม
สวัสดีครับผมนายนนทชัยสันเทิงชัย
สวัสดีครับผมนายกิตติภัทร สาลีมนครับ
สวัสดีครับ ผมนายคณาวุฒิสุนทรจา
สวัสดีครับผมนายกิตมงคลนำโชค
สวัสดีครับ ผมนายเทวิภาหลังเศรษฐา
สวัสดีครับผมนายเอกลักษณ์สุขครับ
โครงงานบ่อเลี้ยงปลาชะโอนแบบครัวเรือนนะครับ ควบคุมด้วยระบบสมาร์ทโฟน แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มย่อยครับ กลุ่มที่ 1 ระบบบำบัดน้ำครับ กลุ่มที่ 2 การให้อาหารด้วยระบบสมาร์ทโฟนครับ กลุ่มที่ 3 ระบบควบคุมด้วยระบบสมาร์ทโฟน และตู้ควบคุม กลุ่มที่ 4 เครื่องกรองน้ำและระบบออกซิเจนครับ
รายงานความก้าวหน้าครับทำการเริ่มสั่งของมาทดลองครับ 1. บอร์ด ESP 8266 Node MCU V3 2. Relay Module 5 โวลต์ 4 Channel 3. Switching 12 โวลต์ DC 10 แอมป์ 4. ถังกรองบ่อปลา 40 ลิตร 5. ถังพลาสติก 200 ลิตร 6. โซลีนอยด์ 12 โวลต์ DC ครับ
อันนี้เป็นการทดลองออกแบบโปรแกรม IoT นะครับผม ได้เริ่มทำการศึกษาโปรแกรมที่จะนำมาเขียนโค้ดนะครับผมเป็นโปรแกรม Arduino IDE นะครับ หลังจากนั้นทำการเขียนลงบอร์ด ESP 8266 นะครับผม จากนั้นนำต่อเข้ารีเลย์นะครับทำการจ่ายไฟ 12 โวลต์ DC จาก switching นะครับผ่านรีเลย์เพื่อเป็นการตัดต่อวงจรจากไฟฟ้าของให้กับ solenoid valve นะครับ หลังจากนั้นทำการเขียนโปรแกรมสั่งผ่านแอป Blynk เพื่อทำการกดสวิตช์ในแอปพลิเคชันนะครับผม ชื่อว่า Blynk เหมือนกันนะครับ จะสั่งให้รีเลย์เปลี่ยนสถานะจาก NO เป็น NC เพื่อจ่ายไฟจาก switching เข้า solenoid valve 12 โวลต์ DC นะครับทำให้ solenoid ขอโทษนะครับทำให้ solenoid valve ทำงานครับผม
อันนี้ก็จะเป็นการทดลองระบบก่อนที่เราจะเอาไปใช้ในงานจริงนะครับ
เริ่มออกแบบระบบน้ำวน 1. ทำการวัดขนาดและตัดท่อที่ต้องการใช้ 2. เจาะรูท่อน้ำล้นกลางบ่อ 3. ขุดหลุมฝังท่อเพื่อวางระบบน้ำวน
4. เจาะรูท่อน้ำทิ้ง 5. ทำการต่อท่อน้ำล้นขึ้นมา 6. ทำการเดินท่อจากบ่อเข้าถังกรอง
จบรายงานความก้าวหน้าหนึ่งขอบคุณครับ
ครับ